ผู้หญิงหลายคนคนหลายคนทำอะไรทุกอย่างด้วยความโกรธมีโทสะ
จะต่างจากอเมริกาชัดเจนคือเรื่องของญี่ปุ่นเนี่ยจะเหมือนคล้ายๆคนไทย
มาเป็นลูกศิษย์ เพื่อจะใช้งบประมาณหลวงอย่างมีคุณค่า
องค์กลาง องค์ขวามือคือของนายจ้าง องค์ซ้ายมือผู้พิพากษาสมทบ
เทคโนโลยีทันสมัย นอกจากเรามีเครือข่ายที่ดีในพื้นที่ เรายังมีเทคโนโลยีที่เราเหนือกว่าคนอื่นๆผมว่าแจ๋วเลยท่าน อันนี้ต้องฝากว่าท่านท่านอยากทำอะไรตรงนี้บอกผมนะแนะนำให้ได้ว่าจริงๆท่านอาจารย์สังคมก็น่าจะแนะนำอ c เซสซอรี่ได้เบื้องต้น ผมคิดว่ายังคุยกัน น่าจะต้องมาปรับว่าเทคโนโลยีอะไรที่มันทันสมัยเรามาสอนในเรื่องนี้ เทคโนโลยีอะไรที่ใช้กับการจัดการกาดในระดับโลกนะท่านเคยไป search ดูวันนี้โลกใบนี้มันเปลี่ยนหมดความฉลาดของคนการติดตามคนไมโครชิปชิปฝังยังไงเก็บยังไงข้อมูลจะตามยังไงติดตามตัวคนยังไงเนี่ยมันมอนิเตอร์ได้ตลอดนะท่านทางด้านบริการและ บริษัทเนี่ยรปภผมว่าจริงๆแล้วสำคัญที่สุดคือการจัดการเรื่องเจ้าหน้าที่
นะคะคือตรงนี้ดูแลในเรื่องของ
ผมได้เข้ามา
อะไรก็มาแชร์ความรู้กัน
ผม ร้อยตำรวจโทณัฐวัฒน์
ผม พิชากรครับพรพรหมวิจิตรมา
ครับ หัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการ
ชื่อเล่นว่าบัวค่ะเป็น
ฝ่ายปฏิบัติการ เพื่อนๆพี่
เอ็น จี เขาใหญ่ค่ะ
บริษัทรักษาความปลอดภัย
เอส พี Safety Limited
ของบริษัท
เลี้ยวกาดค่ะยินดีนะคะที่รู้จัก
หัวหน้ารักษาความปลอดภัย
ค่ะจากบริษัทรักษาความปลอดภัย
ธุรกิจเดียวกันนะครับ
บริการของ ขอเรียนเชิญเป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนเรา
มีอะไรให้รับใช้ใน
ผู้แทนโดยชอบธรรมของ
ครับกรรมการผู้จัดการบริษัทที่ปรึกษาอับดุลลอฮ์ แล้วก็เป็น
ขอเชิญท่านนายกต่อครับผม
ก็พอดีผมก็อยู่ในโรงงานซึ่งใช้รปภตั้งแต่ปี สองห้าสามสอง เนาะเราก็ใช้ตลอดแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ ทุกปีจะต้องเรียกก็คือคัดเลือกรปภ นำเสนอผู้บริหารนะสามเจ้าเนาะต้องเตรียมไว้เลยเจ้าปัจจุบันที่ผมใช้อยู่ก็เป็นบริษัทรปภญี่ปุ่นอยู่กับเรามานาน ใช้มานานเราก็ไม่อยากจะมี เค พี ไอ หรือไม่อยากมี performance ที่ตกเนาะเราก็ต้องคุย ประเมินมีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เราอยากให้คุณอยู่ต่อนะเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเรานำเสนอไปเขาจะเป็นคนเลือก standard ค่อนข้างสูงเขาไม่ได้เอาราคาเป็นหลักนะครับผมเขาเอาเรื่องของความเชื่อถือมาอันดับแรกเลยนะครับถ้าอยากได้งานเนาะหนึ่งนี่ต้องเป็นแผ่นสไลด์ที่ เป็นเล่มดูมืออาชีพนิดหนึ่งเนาะเป็นภาพสีคมชัดต้องมีภาษาไทยภาษาอังกฤษเป๊ะจริงๆนะ
อ้าวโต๊ะนี้หมดแล้ว ผ่านไวมาก
การสร้างแบรนด์ของคุณต้องสร้างแบรนด์เดียวแล้วให้มันนิ่งๆไม่ใช่ไปสร้างหลายแบรนด์คนนี้เมียคนนี้บริษัทนี้ลูกบริษัทนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยไปค้างค่าตรวจบัญชีเขาบริษัทละหมื่นสองหมื่นสองหมื่นสองเขาก็ไม่ปิดงบให้ก็ไม่ได้นะ โอเคเพราะฉะนั้นความมาตรฐานขั้นต้นอยู่ที่ตัวเรา แล้วความมาตรฐานมากที่สุดก็คือหนึ่งประธานบริษัทหรือเจ้าของบริษัทต้องมาตรฐาน สองสำนักงานต้องมาตรฐาน สามตัวบุคคลที่ทำงานภายใน สำนักงานและตัวรปภต้องมาตรฐานมีความประพฤติที่ดีต้องมีการทำงานที่ดี การไปไหนต้องมีบุคลิกที่ดีบุคลิกมันมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งบุคลิกภายนอกสองบุคลิกภายใน บุคลิกภายนอกประกอบไปด้วยการแต่งกายประกอบไปด้วยร่างกายประกอบไปด้วย
ไม่ได้รับใครเลย เสียหายหมดไอ้ที่บอกยาวผมต้องเลิกเด็กแล้วเนี่ยท่านต้องต้องเรียกแน่นอนไม่เอา เพราะฉะนั้นโดยหลักอาจจะต้องรักษาความปลอดภัย อันนี้ไปดูดูแผนเลยนะครับ ผมก็เห็นท่านตรงนี้ท่านยกของผม ผมต้องสุขยิ่งใหญ่ โอ้ยิ่งใหญ่มากเลยผม ที่คือปัญญา สร้าง Thinking คืออะไรและทำเรื่อง service ต่อแล้วขออนุญาตนะ ขออนุญาตจะไปพูดเรื่อง มาตรฐานนะท่านจะเข้าใจผิดได้ เรื่องความคิดบวกอยากให้ท่านกลับไปใช้กับรปภท่านนะ ทำให้ท่านมีความสุขที่ดี
ครับท่านผู้นำ
ปัญหาแล้วไม่มีพวกเลยเว้ยเอาเงิน ใช่ครับ
ระยองรีสอร์ท อาจารย์ใหม่โอกาสหน้าครับปรบมือเป็นเกียรติอาจารย์
ครับครับครับสวัสดีครับ
รวยๆค่ะ บรรยากาศยามเย็นริมสระค่ะ มาแล้วจ้า มื้อนี้อาหารเย็นอยู่ที่โรงแรมไดอาน่ารีสอร์ท ที่พัทยาชลบุรีจ้า มื้อเย็นจ้า ที่ไดอาน่ารีสอร์ทพัท เย้
อ่าครับ ขออนุญาตแนะนำจากทางพัทลุงและก็หาดใหญ่ หนุ่มรูปหล่อ ซาบุเลาะ